Universal Life ประกันชีวิตสำหรับคนรุ่นใหม่ ยืดหยุ่นได้ตามจังหวะชีวิตค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าดูในนี้นะคะ ดูนะคะเขาจะมีความคุ้มครองนะคะบวกผลตอบแทน หมายความว่าถ้าเราซื้อประกันแบบปกติทั่วไป ถ้าซื้อทุนหนึ่งล้าน หากเกิดพลาดพลั้งไปก่อนนะคะ จะได้รับแค่หนึ่งล้าน แต่แผนนี้นะคะ เราจะไม่ได้รับแค่หนึ่งล้านนะ จะมีผลตอบแทนให้อีก นั่นหมายความว่าได้มากกว่าหนึ่งล้านค่ะ แล้วก็ข้อสองนะคะ สามารถเพิ่มลดนะคะ ทุนประกันได้ รวมถึงเบี้ยด้วยนะคะ และนะคะ ข้อที่สี่นะคะ สามารถพักชำระเบี้ยได้ ความคุ้มครองยังอยู่ ซึ่งประกันชีวิตปกติเนี่ยทำไม่ได้นะคะ แล้วก็ถอนเงินออกมาใช้ได้นะคะ บางส่วนเนาะ อ่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ลดหย่อนภาษีได้ อ่ะ โอเคนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะดูแผนนี้เนาะ ให้มามี่ออกแบบให้ก็ทักข้อความมาได้นะคะ mamimeepragun ค่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ